And you, you gonna love me. One of the same time, we both share the same blood, we both have the same mind. 是啊。 ขอบคุณแล้วค่ะขอบคุณค่ะนานๆน,น,นะครับนานหลายสิบปีแล้วถึงจะเห็นคนไทยสักคนร้องเพลงแบบนี้ร้องเก่งมากไม่ต้องเพิ่มเติมเลยเสียเวลาหรอกนะเก่งมากขอบคุณมาก น้องฟอสคะหนูผ่านนะคะขอบคุณค่ะผ่านไปเลยค่ะน้องฟอสผ่านไปเลยค่ะคนร้องให้ฟังอีกนะค่ะผ่านครับขอบคุณค่ะสุดยอดตายไปเลย ขาวหน้าในคุณไม่ต้องซ่อนดูนะขอให้มาเป็นชุดแบบดีว่าสนะแต่ต้องร้องเพลงโซแบบผิวดำอะไรนะรอรอดูครับเยอมากเลยเยอมากเลยครับไปแล้วดีใจมากเลยค่ะว้าดีใจมาก You gonna love me อ่ะเลิฟแล้วเลิฟเพิ่งแต่ร้องประโยคแรกนะหนูแบบดีใจมากเลยไม่คิดว่าหลายๆคนเขาจะแบบตบมือให้เรายอะขนาดนี้ มเลยเราแบบไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นขอบคุณมาค่ะหต่อไปหนูจะทำให้มันดีดีมากๆยิ่งกวันนี้นะคะขอบคุณมากที่เอาใจ